ไม่ไม่บัง ครับสวัสดีครับมาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้พามายามรอบครับใส่รอบไว้ สี่ห้าหลังครับผม ใส่ไว้ตามริมคลองนี่แหละครับนี่คลอง ตามคลองนี่แหละไปครับผม เรามาลุ้นกันครับว่า จะมีตัวไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับ หลังแรกของเรา อู้ ไหน ครับ ผมใส่ไปสี่ห้าวันเลยครับผม มีแต่หอยกับปูครับ ปูตัวใหญ่ครับหอยปูเขา สุดยอดเลยครับปู โอเค เทเลยครับ แก้ก่อน เดี๋ยวอยาก เดี๋ยวค่อยกันครับผม โอเค ครับเดี๋ยวไปรุ่น รุ่นหลังที่สองกันครับ ที่มีปลาหรือไม่ เป็นปลากระดีครับ นะปลากระดี พอได้ทอดเลยนะครับผม นี่ครับ ปลากระดีกระปูตัวหนึ่งครับ โอเคอยู่ครับหลังนี่ เก็บครับ ครับมารุ่นหลังที่สามกันครับ หลังนี้มีตัวไหม โอ้ มันมีแต่หอยไงไม่รู้ครับ โอ้ นี่ครับ มีหอยมีปลากระดีครับมีปูครับผม พอได้ครับ อืม ก็ส่วนมากจะเป็นปูปลากระดีครับปลาช่อนมันน่าจะเข้ามากินปลากระดี น่าจะมากินปลากระดีถึงปลาช่อนนะ โอเคก่อนครับ ได้แต่ปลากระดีหอย ปลาช่อนใหญ่ไปไหนมืดครับ จะปูให้ดูทุกตัวครับ โอ้ยโอ้ย พี่ไปไหนเนาะ ปูปู อ๋อหนีบอีก ไม่ออกอีก ไปเถอะ นี่ นี่ครับตัวปูครับ ปูใหญ่มากครับ โอเค ครับรุ่นอีกหลังนึงครับผม มันมีดินครับ มันมีดินดินครับผม มันมีดินดินครับ ลุ้นกันครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้โห ครับผม โดนแล้ว นี่ โอ้ สุดยอดครับมันนี่ ปลาช่อนครับ ตัวเป็นโลเลยครับ เฮ้ยปลาช่อนตัวนี้ไหม ปูก็ สองสามตัวครับ โอ้สุดยอดครับผม เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวจะไปดูครับแป๊บนึงครับ ครับมีช็อตเด็ดครับผมปลาช่อนใหญ่ครับผม ปลาช่อนใหญ่ เขารอบผมเลยครับ โอ้ โอ้ ดิ้นดิ้น นี่ นี่ครับ โอ้มืดไหมนี่นี่ครับผม ปลาช่อนใหญ่ครับ สุดยอดครับ เป็นโลเลยครับนี่ ดีใจมากครับ ใส่ถุงครับผม แล้วมีดินดินหน่อยนึงว่ะ ใส่ถุงครับ กระปูครับผม ปู ปูหนึ่ง โอ้โห เทออกเลยนะครับ ครับหน่อย ปูตัวหนึ่งครับปู ปูสองตัว ตัวที่สามปูเอา เป็นนิดเป็นนิด นี่ครับปู โอ้มีแต่ใหญ่ๆครับปูโคตรใหญ่อะ สามตัวครับผม ปูสามตัว เป็นปลากระดีครับ ปลากระดีสามตัวครับ หอย เก็บหอยกันครับ หอยก็เอาครับ เขาแสดงว่ามันเป็นของเราครับ <laughs> โอเค เดี๋ยว ใส่ไม้ครับ ครับมาลุ้นหลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายแล้ว อันนี้เงียบๆครับ ค่อนข้างเงียบเงียบ มีแต่ปูครับ ปูสี่ตัวปลากระดีสองตัว ปลาบูตัวหนึ่ง โอเคโอ้ หมดแดงกะกัด อืม หมดแดงไฟ โอ้ยยังมาก ตายตายตาย เอา อีกทีครับ เออ บอกเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวปูครับ สุดยอดตัวปู เก็บครับ ครับมาดู มาดูผลงานรวมครับผม อืม ได้เยอะอยู่ครับ เห็นไหมเดี๋ยวถ่ายดูครับผม นี่ครับ ปลาช่อนใหญ่ตัวหนึ่ง ปู แหมปูเหรอปูมีแต่บอกใหญ่ๆครับ ดูตัวนี้ใหญ่ ปู ใหญ่จริงครับ ดูมือผมเถอะ สองตัวเท่ากับมือผมเลยอ่ะ ปลาช่อนใหญ่ตัวนึงครับนี่ อยู่ มอโลครับ ได้หอย ปลากระดี ปลาบูปลาบูหน่อย เอาปล่อยครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวแยกครับ จะไม่ทำ